เร็วเร็วเร็ว
เออ จับหัวจับหัว
เร็วเร็ว
ดึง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 
จับหัว ดึงดึงดึง
ดึง
สุดละ
ดึงดึง
ดึงดึง
พี่ปล่อยไป
เออ
ไปดิไปดึงดึง
เออได้ได้ได้ละเออ
โอเคครับ
ไป
ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยกันนะครับวันนี้มาอยู่กับพวกเราแล้วครับแก๊งสับชา
ไป
เอ้ยก็วันนี้เราอยู่ในเกมอะไรครับตุ้ย
ไปไปไป
วันนี้เราอยู่ในเกม Human Fall Flat กันนะฮะ
เย้ เข้าประตูไป
ปีนี้ต้องยากหน่อยนะฮะ
เออ
ต้องขึ้น
เอ้ย
มันต้องมี
ทางนี้
เอ้ย
คนอยู่บนนี้หนึ่งคน
นี่ รถไฟรถไฟรถไฟนี่
ลากหน่อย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 
มึงอย่าดันดิตันจะดันเพื่อนกูดี
เดี๋ยวไปทางนู้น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 ลากไปทางนู้น ลากไปทางนู้นลากไปทางนู้น
อะไรล่ะเราทางนู้นทางไหนไม่มี
ทางนู้นนะทางตกเหวอะ
ลากไปลากไป ลากมึงด้วย
ไป
นั่นแหละ
นะตัน
ไปไป
ไป
ไป
เดี๋ยวฝากให้เอง
เอ้ยเดี๋ยว
ไป ปิดประตูตีหน้าปิดประตูตีหน้า
รอด้วยรอด้วย อันนี้ต้องรถไฟขยับไปนิดนึงแต่ให้อยากเป็นไปเดอร์แมนก็
ชึบ ชึบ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 
เอ้ยเอ้ยเอ้ยคอผมคอผม
จะยากทำไมเนี่ย
พี่
ลงมาดิลงมา
ทำให้มันยากทำไม
ลงมา
ไอ้มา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 จับมือจับมือจับมือพี่ฟิวผมไม่ได้เหรอ
ไอ้หลวงได้นะ
จับหัวผม
มาผมขึ้นละ
ไหนวะเอาที่อะไรวะ
พี่ไปจับหัวผมก่อน
ชึบขึ้นมาแล้ว
จะจับมือจับหัวผมและจับพื้นอยู่
ชึบ ชึบ
พี่ จับหัวจับหัวผมจับหัวผม
จับหัวจับหัว
จับหัวไม่ใช่จับพื้น
หัวอยู่ไหนวะ หัววะ อือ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 มึงอย่าปล่อย
อี
มึงดันขึ้นมาดิมึงเกาะขึ้นมาดิ
อ
นั่นแหละนั่นแหละ
ี ไป
เร็ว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 
ไปเราไป
เอ้ยมันทำไมหัวแล้วสายวะ
ไปลวกขึ้นไปบนนั้นก่อนนะ
ต้องดึงเว้ยต้องดึงไฟตรงนี้เอ้ยไปขึ้นรถไฟดิขึ้นรถไฟดิขึ้นรถไฟสักคนดิ
อี
เนี่ย
เอ้ย
เนี่ยขึ้นรถไฟแล้ว เหี้ยเนี่ย
ขึ้นมาพยายามขึ้นไงพี่
ไม่ขึ้นรถไฟ
ตกยิงพี่
เหี้ยเนี่ย นี่ขึ้นรถไฟตรงนี้เดี๋ยวพี่ดึงให้เดียวเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ตรงไหนตรงไหน
ไปเถอะไปดีๆเถอะพี่
ตรงเนี้ย
ตรงนี้เหรอไม่ตรง
ไป
ดึงไป
นี้ตรงนี้
จับรถไฟแล้วขยับไปข้างหน้าดิ
ดึง ไป
อ่ะผมจับแล้วผมจับแล้ว
อย่าขยับไปเกินอย่าขยับไปเกินเดี๋ยวเราขึ้นไม่ได้
ดึงหัวพี่หน่อยตุ้ยตุ้ย
มันต้องมีคนไปอ่ะมันต้องมีคนไปทีละคนอ่ะ
ดึงหัวกูดึงหัวกู ดึงหัวตัดดึงหัวตัด
เดี๋ยวถึงหัว
เดี๋ยวกูดึงมึงเองเดี๋ยวกูดึงมึงเองมากูดึงหัว
อ้าว
ช่วยด้วย
มาเร็วจะดึงกูสิมา
ดึงต่อ ดึงต่อ
ปล่อยปล่อย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มึงเกาะหัวเกาะ
ได้ได้แล้ว
เออ เกือบแล้วเกือบแล้ว
เกือบ
มันให้เรียนรู้การใช้กล่อง
ไปกล่อง
มาไปจับกล่องโยนทิ้ง
เดี๋ยวทีละคนดีทีละคนทีละคน เอามาปล่อยดีปล่อยดีตุ้ยปล่อยดีปล่อยดีตุ้ยเฮ้ย
มึงปล่อยกูปล่อยกูดิ
ดีไม่ไป
เปิดประตู
มาพี่ไปกัน
ไอ้เหี้ยเหี้ยอะไร
เอากล่องมาด้วยเอากล่อง
ไปไปไป เอาพี่เออ
มึงดึงไม่ได้ไหมล่ะ
อ่า
ตรงไหนตรงไหนตรงนี้
นี่ในกล่องเอาขึ้นมาข้างบนขึ้นมาข้างบน
เอ้ยพี่ให้ผมขึ้นไปด้วย
เดี๋ยว เอากล่อง
เอา
มาส่งให้พี่เอง
กล่องไว้ฝั่งนู้น
ไม่ต้องมีคนนึงลงไปลงไปลงไปคนนึง
เฮ้ยอย่าจับดิอย่าจับ
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวผมดันเองเดี๋ยวผมดันเอง
กล่องไม่ไปกล่องไม่ไป
ดูมัน ดูมันดันดูยกเอว
โอเค
เอ้
ดึง
ย
ดึงดึง
ไปต่อไปต่อ ค่อยๆไปทีละทีละหน่อย
ย่าเอ้ย
เอ้ยไป
มา แล้วมา
ช่วยกันนั้นช่วยกันนั้นช่วยกันนั้น
มาดันเองง่ายๆเลยมา
เอ้ยอ้าวพี่เกินฝั่งนู้นฝั่งนู้น
เอาแล้วกล้องก่อนนะแล้วกล้องก่อนเออแล้วกล้องก่อนเอาลงมาทำไม
อ้าว
ขึ้นได้ ขึ้นได้ขึ้นได้เออ
ตก กดลงมากดลงมากดลงมาแล้วไปทีละคนแล้วไปทีละคน
เฮ้ย
เฮ้ยกดขึ้นลงลงทำไม
เฮ้ยเดี๋ยวกดเอง
อ่ะ
เป็นรปภฮะรปภกดลิฟต์ให้ ขึ้นไป
เอาไปครับ
จะได้ขึ้นไหมเนี่ย
อ่ะ
อ๋อ
อ๋อคุณไปดิ
อะไรอะไรอะไรโอ้ย
ไปเลยตุ้ยไปเลย
อ่ะ ทิ้งฟิวไว้
อะไรอะไรอะไรที่อะไรไปด้วยดีไปด้วยดีไปด้วยดี
เฮ้ยช่วยก่อน ช่วยก่อนช่วยผมด้วย
ทิ้ง ทิ้งมึง
โย
ไปแล้วไปแล้ว
่ อึ๊บ <laughs> อึ๊บไว้
อึบ อึบเฮ้ เฮ้ ช่วยตาก่อน
เอ้ย พี่ตาดันตัวขึ้นนะ
มา ดึงดึงดึง
มา ดึงแล้วเอ้ยอ
ดึง
อ่ะดึงแล้วดึงแล้วโอเค
ย่าจับหัวกันเอง
ไปแล้วกู
ทีละคนทีละคนไปทีละคน
อย่าลืมไอ้ตุ้ยมาได้ไงอ่ะ
ไปฝั่งไหนดีวะ ปุ๊บ
ปุ๊บ
กระโดดข้ามไป
มึงโกงเหรอ
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น ไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
มึงโกงเหรอไปเลยมึงอ่ะมึงโกง
ฝั่งนู้นเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็น
ช่วยด้วย
อ้าว
เฮ้ยเราต้องใช้ไม้ปะหรือไง
ไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้มันยากเกินไป
ทุบหัวตุ้ยดิ
พี่จะถืออีกนานไหมอันนั้นมันของฝึกซ้อมเลย
ทุบหัวมัน ยังไม่ได้ยังไม่ได้ดันมาอีกดันมาอีก
ดันให้มัน ได้
ดัน
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วเอ้ย
เอ้ยเอ้ยจะปุ๊บ
รีบไป
ได้แล้ว
เย้
งง
มันก็ไม่ได้ยากนี่หว่า <laughs> รอกูด้วย
เอ๊ะอย่าเกาะ
รอกูด้วย
อย่าเกาะ ตัด
อย่ากอกู
เกาะเลย
อย่ากอกู อิชิบ
พี่รอด้วย
มาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้วอย่า
ได้พี่ช่วยผมด้วยพี่
ดึงดึงดึงปล่อยปล่อยเอออะไร
เออ
อึ๊บ
เฮียอะไรเนี่ย
ช่วย
เฮ้ยเรามาผิดทางก่อนเนี่ย
เฮียอะไรเนี่ย
เฮ้ยเรามาผิดทาง
ไม่ ปิดไม่ปิด
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ผิดทางผิดทาง
มันโดดยากเฉยๆทางเนี้ยทางนี้มันโดดยาก
ชิบ
นั่นแหละเอาทางง่ายๆปึ๊บ
ชิบ เกาะไว้
เฮ้ย
ชิบ เอ้ยขึ้นไปได้ชิบตุ้ยดึงหัวพี่หน่อยตุ้ยตุ้ยตุ้ยดูก่อนตุ้ย
อึ๊บ
มา
อึ๊บ
เกาะดูไอ้ตุ้ย
เออ
เกาะมึงนี่แหละ
ขึ้นมาดิ โจ เฮ้ยอย่าเกาะอย่าเกาะอันนี้หนัก
อย่าเกาะกูดิอย่าเกาะกูอย่าเกาะกู
มันหนักเกินไปมันหนักเกินไป
มึงอะเกาะกูไว้ตอนเนี้ย
ไป
ย
เหี้ยมันนะเหี้ยอะไรมันนะ
ขึ้นไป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 
ไม่ต้องอยู่ตรงนี้ต้องทางนี้ทางนี้ลงทางนี้ลงต้องขึ้นไปต้องขึ้นไปทางโน้นเร็วเร็วเออแล้วรีบวิ่งรีบวิ่ง
เอาเหรอ ไปไปไปทีละคนไปทีละคน
ชื่อ ก็ถึงว่ะ
เอาดิพี่เอาดิดึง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 เออ
ถึง ดึง ขึ้นขึ้น
อึ๊บ
ขึ้นมา
เออ
เออไอ้ตุ้ยอ่ะไอ้ตุ้ย
ตุ้ยตุ้ยตุ้ยจะไว้จะไว้เอ้ยเออ
ตุ้ยตุ้ยตุ้ย เอ้ย
พี่จะจับกันเอาไว้
ดูวุ่นวายยังวะ เอา
อยู่ด้านล่างเฉยๆอะเรา
นี่ตรงนี้
เอา
อยู่ด้านล่าง
พอแล้ว
นี่ไง ไอ้หัวผมพี่
ไอ้ตรง
จับ
ต่อกันเฉยเลย
จื้อมือเฮ้ยได้
เฮ้ยเอาว่ะเฮ้ยพี่ Fiw ถึงพี่ Fiw ถึง พี่
มาโผล่หัวขึ้นมา
ฟิว ความพยายามเหรอความพยายามเหรอ
ความพยายามอยู่ตรงนี้
ผมจะยืนรออยู่ด้านบนแล้วนะ
ไม่ ไม่ไหวก็พักพี่
เออไม่ไหวครับ
พี่มาละ speedrunner พี่คือ
ก็ปิด
speed road พี่
speedrunner มึง
แล้วเด้อ
speed road
เกาะดิเฮ้
ดูดู ดูพี่แกไว้
ได้พี่ได้คนเดียวได้อยู่
เฮ้มาดิ
หวัดด
เอ้ยี
หวัดดี
เอ้ย
โยโย
โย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 ใจแต่สมพู
เฮ้ย เชียร์เชียร์เอ้ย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 
เฮ้ย
ยื
เอ้
เฮ้ย
ยื
ยเอ้ยเอ้ยได้
ได้
มาแล้วมาแล้วมาแล้วจุดนี้ละจุดนี้ละ
มาแล้วเฮ้ยเย้
เปิดประตู
เดี๋ยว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 
ไปนอนซะมึงอะไปนอนซะมึงอะไปนอน
เฮ้ยขโมยกลับบ้านได้เปล่าวะ
ทำไมไม่ได้
เดียเดียพี่เดีย
เฮ้ย
ฮึบเฮ้ยด่านใหม่
มาไหนอีกเนี่ย
โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ต้องกล่าวลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้า EP ต่อไปครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับเอ้ยพี่ใจเย็นดีนะ
มาแล้ว